สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ในที่สุดนะครับบรรยากาศ melbourne ก็มากันแล้วจ้า sound check เริ่มกันแล้วตอนนี้เพื่อนๆคุกรุ่นไปด้วยความสุขอบอวลไปด้วยสีชมพูดำหรือ blackpink ของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้นะสาวๆก็ได้มาถึงเวทีกันแล้ว แล้วก็ขึ้นไปที่เวทีด้วยลุคใหม่เดี๋ยวจะให้ดูกันนะจ๊ะ แต่ก่อนจะไปตรงนั้นมันมีโพสต์หนึงบอกว่า VVIP เนี่ยโอ้โห รอบนี้บัตรคุ้มมากๆที่ melbourne นะครับมีการแจกกระเป๋าแจกหมวกสร้อยคออะไรเต็มไปหมดเลยจ้ามาเป็นกระเป๋าโคตรคุ้มเขาบอกนะเออคุ้มปะล่ะแอดก็ไม่รู้ว่าที่ไทยหรือที่อื่นเป็นยังไงนะแต่ว่า melbourne เนี่ยน่าจะคุ้มอยู่อะแล้วก็มีบรรยากาศต่อมานะจ๊ะเป็นตอนจังหวะที่น้องลิซ่าของเรานั้นปรากฏตัวมาที่ใกล้ๆกันแล้วเห็นไหมเฮ้ยตัดผมสั้นแล้วแต่แอดเห็นรอยยิ้มน้องลิซ่าไม่ได้เลยอะแอดรู้สึกว่าแอดหลงรักน้องลิซ่าที่รอยยิ้มแล้วก็ attitude มากกว่าไม่ใช่ที่ทรงผมนะครับถึงจะมีความคลั่งไคล้ในทรงผมยาวแต่พอ เห็นรอยยิ้มน้องลิซ่าแอดก็ลืมทุกอย่างในโลกนี้ไปเลยเพื่อนกรี๊ดแตกไปแล้วหนึ่ง นะแล้วแบบสีผม ginger ยังอยู่จ้าแต่ผมเนี่ยทรงนี้มันมีความแบบ chic chic cool cool บอกไม่ถูกอะถ้าเอาไป mix and match ในชุดอื่นๆ อยากจะเห็นมากว่าถ้าแต่งเต็มจะเป็นยังไงนะครับ น่าจะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะ มาในวันนี้ก็มาในชุดเอวลอยสบายๆ กางเกงยีนขายาวเช่นเคยนะครับ แล้วก็พอผ่านไปสักแป๊บหนึ่งเท่านั้นแหละครับ สาวๆ แหกกฎกันแล้วจ้า แหกกฎอะไรเหรอ เอาหมีโคอาล่ามาขึ้นเวทีได้ยังไงไม่ได้ <laughs> ล้อเล่นนะ สาวๆ เอาหมวกหมีโคอาล่าซึ่งเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของสัตว์ประจำชาติของออสเตรเลียด้วยนะครับรองจากพี่จิงโจ้มาใส่กันนั่นเองนะครับ ซึ่งรอบนี้ก็ครบกันทุกคนแล้วนะครับ ในส่วนของพี่จีซูก็หายจากโควิดมาร่วมคอนเสิร์ต bornpink รอบนี้กันได้แล้วจ้ะกลับมาแข็งแรงไม่รู้จะหวีดอะไรก่อน ระหว่างน้องโรเซ่ได้กลับบ้านอะพี่จีซูหายน้องลิซ่าตัดผมอะแล้วก็เดี๋ยวมีช็อตเจนนี่ด้วยนะ ไม่มีใครยอมแพ้ใครแน่นอนเพื่อนๆคลิปนี้แอดเอามาครบอย่างแน่นอนนะครับอ่ะจังหวะต่อมาก็เป็นจังหวะที่แบบเพลง Ice Cream เปิดอยู่แล้วก็สาวๆมานั่งกอดกันกลางเวทีให้แฟนๆได้แชะภาพอบอุ่นนี้กันด้วยนะครับเป็นโมเมนต์ที่โคตรจะน่ารักเอาแก้มพิงกันไปเอาแก้มพิงกันมา พี่จีซูหายแล้วก็ประคบประหงมพี่จีซูดีๆนิดนึงนะครับส่วนโรเซ่ของเราก็ได้กลับบ้านเกิดน้องลิซ่าของเราอย่างที่แอดบอกก็ high up กันไปนะกอดกันไปกลมเลยนะเพื่อนๆนะไม่มีเหลี่ยมแน่นอนเพื่อน <laughs> เออก็น่ารักอบอุ่นกันไปอีกนะจ๊ะ ส่วนอันต่อมาอันนี้มีคนจะแหกกฎเอาตุ๊กตาโยนขึ้นไปแต่ว่าไม่ทันได้โยนจ้ะพี่กาดของเรามารับไว้ทันนะครับแล้วน้องเจนนี่เนี่ยก็เหมือนยื่นมือมาอ่ะจะรับตุ๊กตาแต่ทีนี้พี่กาดเขาไม่ให้โยนเขาเลยรีบมาหยิบตุ๊กตานะครับไปใส่ที่มือน้องเจนนี่ก่อนน้องเจนนี่เอาไปวางบนหัวเท่านั้นแหละกรี๊ดแตกแตนเลยจ้า ถ้าเป็นแอดนะถ้าเกิดส่งตุ๊กตาไปอย่างนี้ศิลปินที่เราชื่นชอบใช่ไหมแล้วเขารับเสร็จแล้วเขาเอาไปวางบนหัวแล้วเอาไปถือเล่นบนเวทีจะเป็นรู้สึกยังไงเพื่อนๆกรี๊ดไม่ไหวแล้วกรี๊ดบ้านแตกกรี๊ดสุดชีวิตกันแล้วหนึ่งอันนี้ไม่ยอมแพ้กันนะคนต่อมาน้องแชงของเรานะครับได้ป้ายแบนเนอร์นี้ไปเลยจ้า Rose I worked my whole life to see you ก็คือ Rose ฉันทำงานทั้งชีวิตก็เพื่อมาเจอคุณในวันนี้โอ้โหน้องโรเซ่ไม่รู้เห็นป้ายหรือเปล่านะจ๊ะเต้นเพลินไปหน่อยนะก็เป็นจังหวะที่เจ้าของแบนเนอร์เขาถ่ายวิดีโอน้องโรเซ่มานะครับโบกไม้โบกมือนะจ๊ะ ก็ได้เจอแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็สานฝันกันไปน้องโรเซ่ก็ได้กลับบ้านคนทั้งออสเตรเลียก็ได้มาเจอกันปะกันสักทีก็ยินดีกับน้องโรเซ่ไปด้วยนั่นเองนะครับอ่ะคนรอบตัวน้องลิซ่าก็มีความสุขแอดก็มีความสุขกับน้องลิซ่าไปด้วยนะจ๊ะซึ่งแอดก็มั่นใจว่าน้องลิซ่าเนี่ยน่าจะแบบ เห็นเพื่อนๆมาอยู่รวมตัวกันครบ4คนแล้วทั้งพี่ซูด้วยที่หายป่วยแล้วก็น้องโรเซ่กลับบ้านคอนเสิร์ตในคืนนี้ก็น่าจะจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะจ๊ะเหมือนที่ประเทศไทยที่น้องลิซ่ากลับมาวันนี้น้องโรเซ่ก็ต้องจัดเต็มเหมือนกันนะเป็นบ้านเกิดของตัวเองนะจ๊ะอ่ะส่วนอันต่อมาแบนเนอร์อันนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับมีการสื่อสารกับน้องลิซ่าเกี่ยวกับเรื่องของ tattoo หรือว่ารอยสักนั่นเองบอกว่าลิซ่าช่วยเลือกให้หน่อยได้ไหมว่าฉันจะสักรอยสักอันต่อไปเป็นรูปอะไรดีเนี่ยข้อ1คือรูปดาวกับดวงจันทร์อันที่2รูป money หรืออันที่3เป็นมงกุฎราชินี Queens of K-pop ดีไหม <laughs> ซึ่งอาจจะเป็นรอยสักที่สื่อถึงน้องลิซ่าของเราที่สวยประดุจดวงดาวกับดวงจันทร์หรือว่าเพลง Money ของน้องลิซ่าแล้วก็มงกุฎที่เหมาะกับราชินีแห่ง K-pop ในปัจจุบันนั่นเองจ้าอะไรก็ว่าไปแอดมโนได้อีกไม่รู้จริงๆเกี่ยวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่คิดว่าภาพพวกนี้น่าจะสื่อถึงน้องลิซ่าที่แบบจะสักไว้ในตัวเองไปตลอดชีวิตแฟนคลับคนนี้เนี่ยรักน้องลิซ่ามากจริงๆเพื่อนๆอ่ะแล้วก็มาดูวิดีโอตัวต่อมาอันนี้น้องลิซ่ามาแบบใกล้ๆเลยจ้ะแล้วก็วิดีโอชัดมากๆก้มอ่านแบนเนอร์ด้วยความตั้งใจนะซึ่งแบนเนอร์ตัวนี้เนี่ยดูเหมือนจะมีหลายหน้าหลายกระดาษมากๆมีการเปลี่ยนหน้าด้วยนะจ๊ะน้องลิซ่าก็ตั้งใจอ่านสุดๆแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเขียนว่าอะไรเพราะทางเจ้าของคลิปเองนั้นก็ไม่ได้มีการบอกว่าเขียนอะไรไว้ในแบนเนอร์บ้างนะครับเสียดายมากอ่านไม่ทันจริงๆเพื่อนนะแต่ก็น่ารักนะครับที่ได้เห็นน้องลิซ่าใส่หมวกโคอาล่าในระยะประชิดขนาดนี้นั่นเองจ้า และแอดตัดคลิปอยู่นะเพื่อนๆจังหวะนี้แทบกรี๊ดบ้านแตกไปแล้วหนึ่งเพื่อนๆเพราะว่าน้องลิซ่าของเรานั้นทำอะไรอีกแล้วมีรอบก่อนใช่ไหมที่หยิบมือถือแฟนคลับมาถ่ายแบบเซลฟี่ตัวเองอันนี้หยิบกล้องโพลารอยด์จ้าหรือเปล่าไม่รู้มาถ่ายกลับไปที่แฟนคลับโอ้โหน้องลิซ่าได้จับกล้องแล้วส่งกลับคืนไปพระเจ้านะอิจฉาไม่ไหวแล้วไปดูกันหน่อยเร็ว เฮ้ยเห็นป้าดูดิ <laughs> อิจฉาเนี่ยตอนนี้อิจฉามากๆอิจฉาตาร้อนหนึ่งแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะแล้วเนี่ยจังหวะแล้วเนี่ยวิดีโอตัวนี้ก็จะได้เห็นน้องลิซ่าใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับว่าผมสั้นเนี่ย น่ารักไม่ไหวเหมือนกันนะจ๊ะยิ่งรอยยิ้มแก้มป่องๆแบบนี้อ้อยตายแล้วหนึ่งอ่ะแล้วก็ถือว่าจบ sound check ไปได้ด้วยดีนะครับเดินลงเวทีกันไปสวยๆงามๆพี่จีซูรู้สึกว่าจะกลับมาแข็งแรงแล้วก็ดีดแน่นอนปิดท้ายด้วยการหมุนตัวหนึ่งกลุ่มด้วยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวก็มาดูว่าคอนเสิร์ตคืนนี้เนี่ยจะเป๊ะปังปัวปังขนาดไหนอาจจะเก็บตกบรรยากาศทั้งหมดมาฝากกันเช่นเคยแน่นอนนะครับรอติดตามไปได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนนะจ๊ะไปเตรียมตัวก่อนเด้อบุยบุย